สวัสดีครับทุกท่านนะฮะโอเควันนี้อุกฤษนะครับจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ นะครับบำรุงรักษาเส้นผมนะครับผลิตภัณฑ์ New Hair Lotion นะครับของบริษัท Green Well Care นะครับ1ขวดนี้นะครับ ขนาด120มิลลิลิตรนะครับผมขนาดใช้งานปกตินี่ก็คือ1เดือนนะครับ1ขวด1เดือนหรือเต็มที่ก็ไม่เกิน45วันนะครับจะให้ดูอัปเดตล่าสุดนะครับสีของน้ำนะฮะไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่า นะครับน้ำเนี่ยถ้าดูจากสายตาของผมนี่จะเป็นสีออกเขียวๆนะฮะสีออกเขียวๆนะครับสีออกเขียวเลยทีเดียว นะครับ นี่นะครับและอีกอันหนึ่งนะครับนี่ก็คือ นำส่งนะครับนำส่งให้ป๋าผู้ใช้งาน นะครับขออนุญาตแกะเลยนะครับป๋าขออนุญาตแกะเลยนะครับเป็นการ พิสูจน์ตรวจสอบนะ มือหนึ่งถ่ายวิดีโอนะฮะอีกมือหนึ่งจับ <laughs> อ่ะป๋าแกะให้หน่อยโอเค นะครับ นี่อยากจะให้ดูผู้ใช้เลยนะฮะผู้ใช้นะขาโหดนิดนึงนะฮะ60บวกแล้วนะฮะขาโหดนะครับ นี่ อันนี้คือขวดใหม่กิ๊กเลยนะฮะยังไม่หมดนะครับขวดแรกยังไม่หมดนะฮะ แต่ต้องการเพิ่มนะฮะมาสำรองไว้ก่อนเลยนะฮะนี่คือขวดใหม่กิ๊กๆเลย นะครับน้ำยาที่มองเข้าไปนี้นะฮะที่ผมเห็นเนี่ย นะครับ คือจะเป็นสีเขียวเลยนะฮะจะเป็นสีเขียว นะฮะสีเขียว นี่ครับกล่องแพ็กเกจ นะครับแพ็กเกจ จากตัวแทนจำหน่ายตรงนะครับนะฮะอุกฤษนี่ตัวแทนจำหน่ายตรงจากบริษัท Green Well Healthcare นะครับมีเลขรหัสสมาชิกยืนยันครับ9032439นะครับผมนะครับอันนี้ล็อตผลิต นะครับล็อตผลิต วันที่15มิถุนาพ.ศ. 2563นี่นะครับ นี่นะฮะขนาดใช้งานปกติซีลแพ็กเกจนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่านะครับ ท่านใดเนี่ยนะครับใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงรักษานะครับ สมุนไพรปลูกผมนะครับ New Hair Lotion นะครับของบริษัท Green Well Care เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้อย่างถูกต้อง นะครับตามขั้นตอน แล้วก็มีวินัยในการใช้นะครับรับรองนะครับเห็นผลอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ มานำส่งให้ป๋า นะครับก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ป๋าเล็กๆน้อยๆสัก1ประโยค2ประโยคนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับก็ นะครับอันนี้ก็ขาใหญ่นิดนึงนะครับขาใหญ่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ นะครับ ป๋าอาจจะ ไม่ได้ใส่เสื้อแต่อยากให้ดูลายนะฮะนี่ลายเลยนะฮะ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีสวัสดี
ครับป๋าแนะนำตนเองนิดนึงครับอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ตอนนี้อายุ59
59 นะฮะ
เก้า จะ60แล้วเกือบไม่เท่าไรก็จะ60แล้ว
ครับป๋ามีปัญหาเรื่องผมบางมากี่สิบปีแล้วครับป๋า
โอ้นานมากเลย
นะ
พอมาได้ใช้ยาตัวนี้ไปก็แรกก็ไม่เชื่อ
ครับ
ก็ หลายปีเหมือนกันพวกทักไปทักมา
อ่า
พอเจออุกิจก็นึกถึงมาได้ก็ลองโทรไปก็ว่าให้เอามาส่งก็มาลองใช้แล้วมันได้ผลจริง
ฮะป๋าใช้ไป1ขวดที่ว่าเนี่ยก็คือพูดง่ายๆ1ขวดเนี้ยนะครับ1ขวดนี้
อ่า
นะฮะ1ขวดนี้ป๋าใช้ไปประมาณ3ส่วนของขวดภายในระยะเวลาประมาณ40วัน
ใช่ อ่า
ความรู้สึกที่ป๋าสัมผัสได้มันเป็นยังไงครับ
คือว่าผมมันขึ้นมาเยอะเลย
อ่า
ใครเห็นก็บอกว่าขึ้นมาเยอะ
โดยเฉพาะ
แต่ต้องใช้ตามถูกวิธีก็ต้องตัดผมให้สั้นใช้ถูกวิธีเช้าเย็น
ครับ ครับ
เพราะนี่มันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก
ครับ
เพราะมันเห็นคุณภาพด้วยตัวเองใครเห็นเขาก็ทัก
อ่า
ว่าผมขึ้นมามากจากที่ตอนที่ว่า
ครับ
ก่อนใช้ กับหลังใช้
อืม
มันมีความรู้สึกว่าขึ้นมาเยอะ
ครับ
นี่ยังไม่หมดขวดด้วยแล้วก็สั่งมาเพิ่มไว้ก่อนกลัวหมด
สุดยอดเลย
อ่า
โดยเฉพาะคนใกล้ตัวนี่ก็คือแม่บ้านนี้ก็ทักเลยใช่ไหมครับว่า
ใช่ใช่ใช่
ผมขึ้นจริง
ขึ้นจริงขึ้นจริง
ครับป๋าแล้วแนะนำนิดนึงครับว่าอยากให้ป๋าพูดตามที่ผมบอกไปคือว่าเหตุใดทำไมถึงให้ไปตัดผมสั้น skinhead ในขณะที่ใช้ Neo Hair Lotion ตรงนี้
เพราะน้ำยาตัวนี้มันจะเข้าไปถึงรากผมได้ถ้าเปิดปล่อยผมยาวได้จริงแต่คุณภาพมันจะซึมเข้าไปไม่ถึงรากผม
อื
มันจะไม่ถึง
ม สุดยอด
เพราะต้องเอาความที่ว่าเราถ้าเกิดเราอยากหล่อมากอะเดี๋ยวมันจะหล่อที่หลังได้
สุดยอด
เออเพราะให้ผม
<laughs> สุดยอด
เพราะให้ผมมันยาวไว้ให้มันขึ้นเต็มที่แล้วเราก็จะไปตัดรองทรงอะไรก็ได้แต่ตอนนี้ต้องทำตามที่เขาแนะนำ
อ่าฮะ ครับ
อุกิจเขาแนะนำ
ครับผม
อ่า
นะเดี๋ยวผมจะให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูสภาพเส้นผมใกล้ๆของคุณป๋านะฮะป๋าก้มลงนิดนึงครับผม นี่นะฮะนี่คือสภาพเส้นผมที่ใช้ผลิตภัณฑ์ New Hair Lotion มานะครับเดือนเศษๆยังไม่หมดขวดอย่างที่ป๋าท่านบอกไว้ นะครับอันนี้ก็คือพูดง่ายว่า ได้เคยแนะนำให้ป๋ารู้จักผลิตภัณฑ์นะครับ New Hair Lotion ตรงเนี้ย นะครับมาปีกว่าๆแล้วแหละนะฮะแต่ป๋าท่านก็ยุ่งงานนั่นนู่นนี่ยังไม่ได้สนใจจนเจอเพื่อนฝูงรุ่นเดียวกันทักหนักๆเข้า
ใช่
เอาละเว้ยนึกถึงอุกิจเลยใช่ไหมฮะ
นึกถึงอุกิจเลยว่าไอ้เหี้ยผมก็มีพวกนี่ว่า แต่ยี่ห้ออื่นเราเขาก็แนะนำแต่เราเอ้ยเรามีพวกอยู่ก็
ครับ
ก็เรียกอุกิจมา
ครับ
ลองยาตัวนี้มันก็ได้ผลจริงๆมันได้ผลนี่ยังไม่หมดขวด
ครับ ครับ
ต้องสั่งเพิ่มไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดอุกิจไปอยู่อเมริกาขึ้นมามันจะลำบากไม่มียา
<laughs> ถ้าเกิดว่าตอนนี้ป๋าพอใจในเบื้องต้นนี้ป๋าได้มีการแนะนำคนรู้จักบ้างแล้วใช่ไหมครับ
บอก3-4 คนแล้ว
โอเคเขากำลังจะสั่งเลยใช่ไหมครับ
กำลังจะสั่งเขาจะรอดูก่อนว่าของเรานี่เป็นจริงหรือเปล่า
อ่า ครับผม
เราก็บอกว่าเออเดี๋ยวรอกูก่อนแล้วพวกมึงค่อยไปทำ
อ่าสุดยอดสุดยอด
ถ้าเกิดได้เราทำไม่เห็นผลปุ๊บเราจะไปแนะนำใครได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะเรามันโตแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไปหลอกเขานี่มันไม่ใช่หลอกนี่มันเป็นเรื่องจริง
ครับ อย่างน้อยก็พูดง่ายๆว่า พิสูจน์ให้เขาเห็นด้วยภาพลักษณ์เลยใช่ไหมเป็นรูปธรรมเลยใช่ไหมไม่ใช่เป็นนามธรรมมโนขึ้นมา
ใช่ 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 ไม่ใช่เฉพาะผมนะคิ้วเคอร์แวบขึ้นมา
อ่าใช่ใช่ใช่
คิ้วก็ขึ้น
ใช่ครับถูกต้องทาผมทาคิ้วนะครับนวดศีรษะ
อ่า นี่
ใช้วิธีขั้นตอนเดียวกันอย่างที่เคยบอก
ใช่เช้าเย็น
ครับผม
นี่ไม่ได้อุกิจก็ไม่ได้มาให้ตังค์ผมนะให้โฆษณาเนี่ยนี่เอาความเป็นจริง
<laughs> โอ้โหนี่ป๋า บอกเลยนะครับพี่น้องทุกท่านครับผมไม่ได้พูดหรือปูอะไรนะฮะป๋าเขาพูดให้เองเลยนะครับว่าผมไม่ได้จ้างหรือไม่ได้เมคอะไรให้นะครับนี่คือความรู้สึกจากป๋าเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
อ่า อ่า
New Hair Lotion แล้วจริงๆ
อืม
นะครับนี่เพียงแค่1ขวดยังไม่หมดนะครับนี่ก็เกิดความประทับใจแล้วนะฮะนี่ขนาดรุ่นใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้ยังเปิดใจใช้แล้วก็ถ้าเกิดผู้นำทุกท่านนะครับมีเพื่อนฝูงมีพี่น้องที่อายุไม่มากแต่มีปัญหาเรื่องเส้นผมแล้วเนี่ยนะครับท่านอดใจได้ไหมครับที่จะไม่บอกของดีตรงนี้ผลิตภัณฑ์ New Hair Lotion บำรุงรักษาเส้นผมผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัท Green Well Healthcare นะครับขอบพระคุณไปถึงท่านประธานบริษัทพลตำรวจตรีนายแพทย์ไพบูลย์มรปึกวันที่เป็นผู้วิจัยคิดค้นผลิตภัณฑ์คุณภาพชนิดนี้ออกมาให้พี่น้องคนไทยของเราได้ร่วมใช้และพิสูจน์ผลงานนะครับก็เชื่อว่าผู้นำทุกท่านนะครับหรือลูกค้าหรือผู้ใช้หลายๆท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ New Hair Lotion แล้วประทับใจอย่างแน่นอนขออย่างเดียวครับเน้นย้ำในเรื่องของการใช้ให้ถูกต้องถูกวิธีมีวินัยในการใช้รับรองครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสภาพเส้นผมและบุคลิกของท่านอย่างแน่นอนนะณช่วงเวลานี้ก็ต้องขอบพระคุณป๋านะฮะขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ร่วมให้ข้อมูลและร่วมพูดคุยให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกต่อเรื่องราวดีๆให้พี่น้องของเราได้ร่วมรับฟังกันนะครับป๋า
อ่าอ่า อ่า ใช้ได้ครับดีดีดีจริงดีจริง
ครับผม
ดีดีดี
ครับผมขอบพระคุณครับป๋า
อ่า
ครับสวัสดีครับ